อันนี้พาเบิ่งพ่อน้องครีมกำลังล้างรถ เบิ่งเช็คสภาพรถไถนา มื้ออื่นจะลงย่ำนาเนี่ยพี่น้องเบิ่งนี่ กำลังแต่งรถ ล้างหม้อน้ำ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาสมัยก่อน สภาพรถ ใช้งานหนักโพด ต้องหาตัวช่วย รื้อ ใส่เป็ดล้างพร้อมพุ้นเด้พุ้น เตรียมพร้อม อันทางพุ้นกับป่าหอม เด้อ ป่าหอม